สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำฟิกเกอร์ตัวละครหญิงจากการ์ตูนดังที่น่าสนใจในเดือนนี้กันนะครับ เริ่มที่งานแรกครับจากเฟทในชุด Movie Version Fate Grand Order Secret Round Table Area Camelot Servant Figure Lion King ฟิกเกอร์ตัวแรก Lion King หรือเทพธิดาลองโกมิเนีย ตัวละครจาก Fate Grand Order ในเวอร์ชันภาพยนตร์ ตัวเธอจะเป็นเหมือนกับอาเทเรียในโลกคู่ขนานครับทำให้มีหน้าตาที่เหมือนกัน แต่สีของดวงตาจะเป็นสีเขียวคนละเฉดสี และสีหน้าของเธอจะดูไร้ซึ่งอารมณ์มากกว่า ตัวเธอจะมีผมสีเหลืองปลิวไหวไปทางด้านหน้า ท่าโพสจะดูเหมือนกับว่ากำลังแสดงความเป็นราชาครับ ที่กำลังออกคำสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ ด้านบนจะประดับด้วยมงกุฎสีทองมีตาสัญลักษณ์กางเขนประดับที่กลางหน้าผาก ส่วนตัวชุดเกราะจะเป็นชุดเกราะสีเงินทั้งชุด และจะลงสีให้ดูมีความแวววาวเล็กน้อย ตัดกับสีของชุดซับด้านในครับที่เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งจะเป็นโทนสีประจำตัวของอาเทเรียด้วย การลงรายละเอียดจะตัดด้วยลายเส้นสีเหลืองครับ เป็นฟิกเกอร์ที่ดูมีความสวยสง่าใช้ได้เลยครับ ความสูงของเทพธิดาลองโกมิเนียจะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะครับ ชุดที่ 2 ครับ Sword Art Online Alicization The Underworld Espresso Desi and Motion The Sun Goddess Solus Shinon ชินอนในร่างของเทพธิดาโซลุสครับ เทพเจ้าที่ประทานแสงสว่างให้กับโลก Underworld โดยชินอนจะใช้ account นี้เพื่อเข้าไปช่วยเหลือตัวคิริโตะครับ ความสามารถที่เด่นๆ คือจะทำให้ตัวของเธอบินได้ไม่มีจำกัด มีอาวุธเป็นธนูสุริยา ซึ่งเหมาะสมกับความสามารถของชินอนมากๆอีกด้วย และตัวของอาวุธจะโจมตีทำความเสียหายเป็นวงกว้าง ลักษณะของการโพสจะเหมือนกับว่าชินอนกำลังลอยตัวอยู่ และเหลียวหน้ามามองสบตากับเรานะครับ สีของดวงตาจะเป็นสีน้ำเงิน ที่มีการลงสี detail ที่ดูสวยงามมากเลยครับ ส่วนสีผมจะเป็นสีฟ้าที่ไล่เฉดสีเข้มลงมา ชุดเกราะบริเวณลำตัวจะลงเป็นสีน้ำเงินที่ดูมีความแวววาวครับ ตัดเส้นขอบด้วยสีทอง ส่วนของตัวเกราะจะมีเกาะไหล่ซ้ายเพียงด้านเดียวนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะปล่อยโล่ง เพื่อความสะดวกของชินอนในการใช้งานอาวุธนะครับ และตัวนี้ยังมีเอกลักษณ์เด่นคือส่วนปีกด้านซ้ายครับ จะมีลักษณะคล้ายกับใบมีดสี่เล่มประดับไว้ การออกแบบของชุดเกราะในแต่ละชั้นเนี่ยจะดูมีความสวยงามมากๆเลยครับ ฟิกเกอร์ชินอนในร่างเทพสุริยาโซลุสจะมีความสูงอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะครับ ชุด 3 ครับฟิกเกอร์จากเรื่อง One Punch Man ในชุด Espresso Sharply Dreadful Tatsumaki ฟิกเกอร์ของทัตสึมากิฮีโร่ rank S อันดับที่ 2 มีความสามารถในการใช้พลังจิตขั้นสูง และตัวของเธอยังเป็นพี่สาวของฟูบุกิอีกด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าร่างกายของเธอจะดูเหมือนกับว่าเป็นเด็กมากกว่า ตัวนี้จะเป็นท่าโพสที่เหมือนกับว่ามีพลังจิตที่เข้มข้นไหลเวียนอยู่รอบๆตัวของทัตสึมากิครับทำให้ตัวเสื้อผ้าและทรงผมของเธอเนี่ยลอยตัวขึ้นมา ทรงผมของเธอจะเป็นทรงที่ค่อนข้างดูยุ่งเหยิงสักหน่อยครับ ลงสีเป็นโทนสีเขียวแบบเข้ม ให้เหมือนกับสีของในตาของเธอนะครับ ตัวชุดจะมีลักษณะของชุดที่เป็นเหมือนกับชุดแม่มดครับ ในส่วนปลายชุดจะปล่อยยาวครับให้พลิ้วไหวไปตามแรงลม การออกแบบโดยรวมจะดูสวยใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะมีความสูงอยู่ที่ 20 เซนติเมตรครับ งานชุดที่ 4 จาก Re:Zero ครับในชุด Relax Time Ram ฟิกเกอร์ของแรมในเวอร์ชันชุดนอนครับ มาในท่านั่งชันเข่าบนเก้าอี้ พร้อมกับโน้มใบหน้าลงมาแนบซบ สีหน้าของเธอจะแฝงไว้ด้วยสายตาเศร้าๆนะครับ ให้อารมณ์ของสาวน้อยขี้เหงา โทนสีโดยรวมจะเป็นโทนสีชมพูที่ดูละมุนตา โดยจะให้โทนสีชุดเข้ากับสีผมของแรม ด้านในจะเป็นชุดนอนสีขาวที่ดูบางเบาครับ สวมทับไว้ด้วยเสื้อนอกสีชมพูอ่อน สำหรับเพื่อนๆที่มีเลมในเวอร์ชันนี้แล้ว ก็สามารถนำตัวแรมไปตั้งโชว์ให้เข้าเซตกันได้เลยครับ เป็นฟิกเกอร์ที่ดูสวยน่ารักทั้งคู่ ความสูงของตัวแรมจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตรครับ มาต่อกันที่ชุดที่ 5 นะครับจาก Re:Zero ในชุด Relax Time Rem iPop Version เป็นงานของ Relax Time ในเวอร์ชัน iPop นะครับ เป็นการเปิดลายใหม่กันอย่างต่อเนื่อง โดยชุดนี้จะเป็นชุดที่มีภาพลักษณ์ดูสนุกสนานมากขึ้น แต่จะยังคงคอนเซปต์เดิมครับที่เป็นชุดนอนไว้อยู่ ด้านในของเลมจะสวมเป็นชุดนอนสีขาวครับ เผยให้เห็นส่วนไหล่ที่ดูเซ็กซี่ในบางส่วน สวมทับไว้ด้วยเสื้อคลุมสีฟ้าอ่อน ที่มือด้านซ้ายของเลมก็จะถือไอศครีมสีฟ้าขึ้นมาครับ โดยจะเป็นคอนเซปต์ของเวอร์ชันนี้ ในส่วนของการออกแบบหน้าตาจะทำให้หน้าตาของเลมเนี่ยดูขี้เล่นครับ ทำให้ดูมีความน่ารักสดใสขึ้น ส่วนตัววัสดุทรงผมจะเป็นวัสดุใสนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย ความสูงของเลมในชุดนี้จะอยู่ที่ 20 เซนติเมตรครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจกันพลาและฟิกเกอร์จากอนิเมะดัง สามารถร่วมสนุกกับการประมูลสินค้ากับเราได้ที่ Facebook พระนครTOY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ชุดที่ 6 ครับ งานจับฉลากประจำเดือนสิงหานี้จากเรื่อง Re:Zero ในชุด May You Have the Blessing of the Spirit งานชิ้นแรกในชุดจะเป็นเอมิเลียรางวัล A ครับ งานสไตล์ Art Scale ในไซส์ 1:3 ตัวฟิกเกอร์จะมาเฉพาะแค่ส่วนบนของคาแรคเตอร์นะครับ ดีไซน์หน้าตาของเอมิเลียจะดูค่อนข้างหวานกว่าในอนิเมะ ออกไปทางสไตล์คล้ายๆกับตุ๊กตาครับ มีดวงตากลมโตสีม่วงขนาดใหญ่ เมื่อเราทำการเปลี่ยนมุมมองในการมอง จะเหมือนกับว่าดวงตาของเธอจะมองสบตาเราอยู่ตลอด โทนสีผมของเอมิเลียจะออกไปโทนสีขาวอมม่วงอ่อนๆ ปล่อยยาวปลิวไปทางด้านหลังครับ ส่วนบนของผมจะประดับไปด้วยดอกกุหลาบสีขาว ตัวชุดจะถูกแต่งเติมด้วยสีม่วงตามจุดต่างๆครับ ให้เข้ากับโทนสีของคาแรคเตอร์เอมิเลีย ส่วนของตัวฐานจะเป็นผ้าน้ำแข็งที่พุ่งขึ้นมา ซึ่งจะเป็นเวทมนต์ที่เธอใช้อยู่เป็นประจำ ความสูงของงาน Art Scale เอมิเลียจะอยู่ที่ 23 เซนติเมตรนะครับ รางวัล B ฟิกเกอร์เอคิดนาแม่มดแห่งความโลภ คาแรคเตอร์ที่เป็นแกนหลักในอนิเมะซีซั่น2 ฟิกเกอร์ของเอคิดนาจะแต่งตัวสไตล์แม่มดครับ โทนสีดำ โดยจะมีผ้าคลุมไหล่ด้านบน ประดับด้วยเครื่องประดับสีเงิน เธอจะมาในท่านั่งพับเพียบไปกับพื้นหญ้านะครับ ที่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในสวนน้ำชาของเธอ มาพร้อมกับร่มสีดำขนาดใหญ่ที่มีลวดลายสวยงามครับ ตัวทรงผมจะทำมาจากวัสดุแบบใสครับ สังเกตได้จากส่วนปลายของผมนะครับ ที่จะค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจน ใบหน้าและดวงตาของเธอยังคงความโดดเด่นไว้เหมือนเดิมครับ โดยแววตาเธอจะดูเหมือนกับว่าซ่อนความลับและความเจ้าเล่ห์ไว้อยู่ตลอด ความสูงของฟิกเกอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ 11 เซนติเมตรนะครับ ในงานฟิกเกอร์ชุดต่อไปก็อยากให้มีงานของเอคิดนาในชุดนักเรียนมาวางจำหน่ายบ้างครับ เพราะตัวของเธอในชุดนั้นจะดูน่ารักมากๆเลยครับ รางวัล C เลม ตัวนี้ค่อนข้างจะมาฉีกคอนเซปต์จากเพื่อนๆเลยครับ โดยเลมจะมาในชุดว่ายน้ำแบบ two piece สีม่วงสดใส ในโทนของซัมเมอร์ริมทะเลนะครับ ตัวชุดจะออกสีเหมือนกับว่าเป็นผิวของไข่มุกด้วย โดยตัวเลมจะนั่งอยู่บนโดนัทห่วงยางขนาดใหญ่ บนฐานที่เป็นพื้นทราย พร้อมกับมีใบหน้าที่ร่าเริงสดใสมากๆเลยครับ ตัวผมของเธอจะใช้วัสดุแบบสีฟ้าใสด้วย ความสูงของฟิกเกอร์เลมจะอยู่ที่9เซนติเมตรนะครับ รางวัล G โชโกโกะฟิกเกอร์ รวมตัวละครเด่นในซีซั่น2มากันแบบครบทีมครับ ทั้งเลมแรม เอมิเลีย เอคิดนา เบียทิก ลอตวาล และอีกหลายๆคน ยกเว้นแต่ตัวซูบารุพระเอกของเรื่องนะครับ โดยความสูงเฉลี่ยของชุดนี้จะอยู่ที่ 11เซนติเมตรครับ ต่อมาจะเป็นงานเลม Art Scale Figure Last One Version งานเวอร์ชันใหม่ของเลมยังคงมาในชุด maid เหมือนเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ แต่จะเปลี่ยนในส่วนของการแสดงสีหน้า มาในลักษณะของเลมที่แสดงอาการแบบเขินอายครับ มีการออกแบบการแสดงอารมณ์ทางดวงตาและรอยยิ้มที่ดูน่ารักมากๆเลยครับ แถมยังมีอาการของแก้มที่แดงระเรื่อขึ้นมาด้วย ตัวทรงผมก็จะใช้เป็นวัสดุแบบใสเช่นกันครับ ประดับด้วยที่คาดผมลายดอกไม้ และมีกิฟต์สีชมพูติดไขว้ไว้อยู่ ดวงตาของเลมจะใช้เป็นวัสดุแบบเดียวกับเอมิเลียนะครับ ที่เหมือนกับว่ามองสบตาเราตลอด โดยตัวเลม Last One Version จะมีความสูงอยู่ที่ 21เซนติเมตรครับ และเพื่อนๆที่ชอบงานสวยๆเหล่านี้ สามารถติดตามได้ที่เพจและกลุ่มพระนครทอยของเราได้เหมือนเดิมนะครับ สินค้าจะเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ